สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งธันวามพศ2562ครับวันนี้เรามาที่ทะเลสาบหูหน,น,นานกันครับาหูหนานหูหนานน,าน,นะครับอยู่ในเมืองฉางชนุนมันทอนจีหลินประเทศจีนครับนี่ผมตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลสาบครับไอที่เห็นใสๆนี่คือน้ําแข็งที่เป็นน้าที่เป็นน้าแข็งนะครับหนวาวมาก ดูครับผู้คนเต็มทะเลสาบเลยครับเดินลงเล่นด้ยน้ํากันครับสนุกสนานนะครับก็หิมะต้องตกเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็แดดก็รู้สึกว่าจะบ,บรรยากาศดีมากครับดูครับสนุกสนานครับผู้นค,บบคนก็บ้านเขาก็ออกมาเล่นกันหิมะเล่นหิมากันครับมี ท่านบ้านเราก็จะเป็นห่วงยางแต่บ้านเขาก็จะมีล้อเลื่อนครับลากลากเลื่อนเลื่อนเออเลื่อนบริการนะครับเป็นชิดชั่วโมงครับเขาก็จะลากันไปเด็กๆก็เล่นสนุกสนานพ่อแม่ก็พาเด็กมาเล่นครับท้าบ้านเราจะเป็นห่วงยางบ้านเขาจะเป็นรถลากเลื่อนนะครับนี่เขาก็ลากลากกานไปเล่นกีมากันสนุกสนานครับแต่ละคน อ,อนี่ก็จากยอดแสงนิดนึงครับเพราะว่ามาเที่ยวนี้จะคุ้มค่ามากเพราะว่าเดินเดินบนน้ำครับเป็นมยาเลยครับรเป็นกับนี้พ่อแม่าพาลูกมเล่ครับอากมเ คนนั้นลื่นครับคนนั้นลื่นครับนอนหงายครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับก็นี่ยเป็นภาบุญอุ้ยมันหยุดมันหยุดเล่นน้ำเต็มครับจุกเลยน้องคนนั้นครับนี่ครับปั้นหิมะด้วยครับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นไข่ครับนี่เราสากเลื่องครับบริจาคชิดเป็นชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มีครับมีปั้นหิมะดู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 ครับน่ารักปั้นดูนี่ครับก้อนหิมะนะครับนี่ครับก็ดูสนานกันไปครับกินหมากิมบ้าพวกนี้ครอบครัวครับครอบครัวแต่ละคนก็มาลุกมาเต้ามาเล่นต้นแข่นนะครับก็ท่านก็จะกวาดลานอย่างเงี้ยกดกวาดหิมะแล้วก็ อีกชั้นหน่อยก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะทําเป็นลานสเก็ตครับลาน,น้ิ่งน้ำแข็งนี่พ่อแม่ลูกก็พากันมาเล่นมาถ่ายรูปเหมือนกันครับคนไทยนี่นะครับผมก็มาสองคนนะครับนี่ครับดูครับหนุ่มสาวก็เริ่มออกมาแล้วสา,สายหน่อยตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงก,ว,กว่า,วาของที่จีนนะครับก็เล่นกันไหมสนุกสนานกันครับแค่นี้ก่อนนะครับกดมือ